ก็สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูวิธีการเพาะกล้าพริก เป็นพริกพันธุ์ ส้มยาวนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ปลูกฟักทอง ฟักทองว่าจะปลูกหน้าแล้ง ตอนนี้ก็มีโครงการจะปลูกพริก พริกทั้งหมดก็มี ประมาณ เก้าสิบ ถาด เป็นถาดร้อยห้าหลุม ก็ มีโครงการจะปลูกประมาณสัก ห้าถึงหก ไร่ ก็วิธีเพาะนะครับ จะมาบอก คร่าวๆก็คือ เราแช่เมล็ดพันธุ์ก่อน เมล็ดพันธุ์กระป๋องหนึ่งมันจะได้ประมาณ สี่พันห้าร้อย เมล็ด นี่ครับ เป็นพริกพันธุ์พริกส้มยาว เราจะเอาเมล็ด มาแช่ แช่น้ำอุ่น ก็คือ เอาน้ำร้อนหนึ่งแก้ว แล้วก็น้ำเย็นหนึ่งแก้วผสมกันเพื่อให้ได้น้ำอุ่นประมาณ สี่สิบ องศา แล้วเราก็แช่เมล็ดพันธุ์ เราอาจจะใส่ตัวกระตุ้น เพื่อให้มันงอกไวเป็นสารอะไรก็แล้วแต่ แต่ผม ก็ใส่ ฮอร์โมนตัวหนึ่ง เราแช่เมล็ดพันธุ์นี้สี่ชั่วโมงครับ แช่ในน้ำอุ่นสี่ชั่วโมง แล้วก็เอาขึ้นมาห่อผ้าขาว แล้วก็มาบ่มไว้ ใส่ถุงหรือใส่ ใส่พัดไอ้กระติกก็ได้ บ่มไว้ประมาณทักสองถึงสามคืน เพื่อกระตุ้นให้เขางอกแตกหน่อขึ้นมา ช่วงนี้เป็นหน้าหนาวก็อาจจะสามคืน ถ้าเป็นหน้าร้อนจะแตกไวหน่อย พอมัน เมล็ดมันโผล่ขึ้นมาเรา มันจะมี โผล่ขึ้นมานิดๆ ประมาณ สองถึงสาม คืนแล้วก็มาลงถาดหลุม ถาดนี้ แล้วก็ หยอดหลุมละหลุมละหนึ่งเมล็ด แล้วเราก็บ่มไว้ อันนี้หยอดเสร็จแล้วครับ นี่หยอดเสร็จแล้วก็เชิญเออ จะวาง วางซ้อนกันประมาณสัก จริงๆต้องวางเป็นห้า ห้าชั้นแต่พื้นที่พื้นที่มันเล็กพื้นที่มันน้อย ผมก็เลยใส่สิบ เออก่อน ก่อนจะวางนี่ก็ต้องฉีดฉีดน้ำก่อนครับเพราะว่าดินดินนี้มันชื้นอยู่ แต่ว่าเราฉีด ฉีดเพื่อให้มันชื้นๆแต่ว่าไม่ให้ไม่ให้มันแฉะ นะครับมันจะเป็นฝอยๆอย่างนี้แต่ถ้าเราไปใช้บัวเนี่ยมันจะ มันจะแฉะเกินไป เวลาปลูกลงไปเนี่ย ประมาณสักครึ่งข้อนิ้วมือนี่ ถ้าลึกเกินไปมันจะงอกยาก เสร็จขั้นตอนนี้แล้วก็มาบ่มไว้นี่ครับเนี่ย ผ้าคลุมไว้ บ่มไว้ประมาณสัก สามถึงสี่ วัน เพราะว่าหน้าร้อนหน้าหนาวนี่เขากำหนดไม่ได้ ถ้าหน้าร้อนก็จะสองสามวันก็ พอมันขดหลังกุ้งขึ้นมา แล้วก็ไป ไปทำนั่งร้านแล้วก็ ทำการ วางกลางแจ้ง เพื่อให้เขาได้รับแดด ตอนนี้เราแค่บ่มให้เขาออกงอกเมล็ดมาก่อน เดี๋ยว ผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆครับ วันนี้ก็เป็นขั้นตอนของการเพาะเมล็ดอยู่ เดี๋ยวถ้างอกมาหรือทำนั่งร้านเดี๋ยวผมจะ มาอัปเดตทีหลังครับ ขอบคุณครับ